เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ
ในวันนี้ผมจะมาทำตามสัญญานะครับ ว่าจะมาแจก ไอ ดี เปสกัน ใครที่เข้ามาดูคลิปของผมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
อย่างแรกก็ไปดู
ตัวละครนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ปั้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ใครที่อยากเล่นก็ปั้นต่อได้ครับ มันเป็น ไอ ดี เริ่มใหม่ครับ เห็นไหมครับ มีแต่บอลดำหมดเลยครับ ทีมหลักอะ
ในส่วนของตัวสำรองก็มีแต่บอลทองนะครับ ก็ได้ดูตัวละครหมดแล้วครับ ไปดูอย่างอื่นบ้างครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวละครผมว่าเล่นได้อยู่นะครับ
แล้วก็บัตรอัพตัวละครผมไม่มีสักอันเลยนะครับ ผมเอาไปอัพหมดแล้วครับ นี่นะครับก็ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ไปดูโค้ดกันครับว่ามีอะไรบ้าง มี สี่ สาม สองตัว แล้วก็มีแผนที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาดูภารกิจที่ผมทำไปนะครับว่าทำอะไรไปบ้างแล้ว นี่ครับตามที่เห็นในคลิปเลยครับว่าทำอะไรไปบ้างแล้ว เล่นเอาที่สุ่มแมนยูฟรีหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็บัตรแสนห้าใบนะครับ ที่ทำภารกิจสำเร็จนะครับ แล้วก็อันที่สามกับอันที่สี่นี่ผมยังเล่นอยู่ครับเล่นอันที่สามแค่สองเกมครับ เกมที่สามขี้เกียจเล่นครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันที่สี่นะครับ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยครับ เพราะอะไรนั่นหรอครับ ไม่ต้องถามนะครับ เหมือนเดิมครับ ขี้เกียจ <laughs> แล้วก็ไปดูอันต่อไปกันเลยครับว่าผมทำอะไรไปบ้างแล้ว ไปดูในส่วนของ Match Day กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ทำไปแล้วนะครับเนาะ ในส่วนของอีเวนต์อันกลางเมื่อกี้ไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างเลยนะครับ นี่ครับด่านหนึ่งด่านสองก็ไม่ได้เล่นนะครับ วันที่ผมอัดคลิปคือวันนี้เป็นวันที่สิบห้านะครับที่ผมอัดคลิป เพราะอะไรถึงอัดคลิปไว้นะครับหรอ คือผมวันที่ยี่สิบผมไม่ว่างอัดคลิปนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจอัดคลิปวันนี้นะครับ วันที่สิบห้าแล้วก็จะเอาลงให้วันที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปมาดูภารกิจที่ผมไม่ได้ทำนะครับว่าเหลืออะไรบ้าง นี่เลยครับตามที่เห็นเลยครับว่าเหลืออะไรบ้าง ผมว่าส่วนตัวผมว่านะเหลือเยอะอยู่นะครับที่ไม่ได้ทำท่านผู้ชมสามารถเอาไปปั้นต่อได้เลยนะครับ ไอ ดี มันก็เริ่มใหม่ด้วยนะครับ มันเลยเหลือเยอะครับที่จะปั้นอะมาดูเหรียญสองสีผมก็มีอยู่สี่ร้อยนะครับ ก็เก็บให้มันถึง ห้าพัน เอามาแลกตัวตำนานได้นะครับ ก็มาดูแรงผมนะครับว่าเท่าไหร่นี่นะครับ เห็นไหมครับเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ ผมขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้นะครับ คนที่ไม่ได้อย่าเสียใจไว้นะครับ วันหลังยังมีอยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ รหัสอยู่ท้ายคลิปครับ คลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ